สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้บาวโบอยู่ที่ร้านก๋วยจั๊บด้วยพี่น้องเด้อตรง ออกจากไอสถานี ทางหลวง นะฮะมาหน่อยนึงครับพี่น้องเป็นปั๊มน้ำมันเด้อพี่น้องปั๊มน้ำมันก็เลี้ยวเข้ามาหน่อยนึงนะครับจะเป็นร้านตรงนี้ครับ
จับยายเทียน
จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยจั๊บยายเทียนนะพี่น้องเบิ่งก่อนนี่ โอ้ชามใหญ่เลยพี่น้องคุ้มค่าอิ่มนี่ไข่เนาะเพื่อสุขภาพด้วยแหละ เดี๋ยวต้องลองก่อนรสชาติเป็นแนวไหนเดี๋ยวสิว่าหาว่า อวยกันจะมีหนังหมูนะ รสชาติเข้มข้นส่ำไหน บอกเลยว่าโอเคครับสุดยอดรับรองถูกใจภาพที่พาน้องพาแฟนเด้อพี่น้องเด้อมาแวะกินเนาะพี่น้องเนาะอิ่มก่อนเดินทางนะฮะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง เอ้า ลองไฟแบบ อื้อหือ อื้อหือ รสชาติบอกเลยครับบ่เค็มปานใดพี่น้อง เข้มข้น อื้อหือ